นะผู้ชมโอ้โหโบนัสมาดอกเนี้ยรู้เรื่องแน่นอนแต่ bet ที่เก้าเองนะจ๊ะ
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
กรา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 ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortune Channel นะคะอยู่ฟ้า พี เจ แปดแปด กับเกมโรมาทูนี่เก้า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 ทุกคนอ่าแตกไปที่ หนึ่งจุดห้า แล้วกันเอาก่อนเลยโอ้โหยังไม่จัดเต็มเออนะเอาให้เจ็บดีคะอัพ สี่จุดห้า ไปอย่าไปรีรออย่าไปรอลาโอ้โห เจ็ดจุดห้า อืมไม่มาเลยสักดอกท่านผู้ชมอ่ะ สิบจุดห้า ไปแล้วโอ้โหดอกนี้เพิ่งมาเออรับมาเจ็ด combo นี้ combo ที่สองโอ้โหเอาขวานเกือบแตกอ่ะไม่เป็นไร สิบสามจุดห้า บ้างมาจะมาแม่จ๋าโอ้โหโลดอกนี้รับมาเก้าโอ้โหฟันโบนัสไปหนึ่งตัวแล้วท่านผู้ชมโอ้โห combo ที่สองไม่ค่อยมาเลยสิบห้าของเราเออแนวนี้ละสวยมากสิบท่านผู้ชม combo ที่สองรับมาอือหือหรือว่าองุ่นจะแตกเสียแล้วนะจ๊ะโอ้โหองุ่นเกือบแตกสลับ combo อ่าแตกถอยมาที่เก้าท่านผู้ชมโอ้โหโบนัสมาดอกเนี้ยรู้เรื่องแน่นอนแต่ bet ที่เก้าเองนะจ๊ะเออไม่รู้ว่าเขาจะแตกให้เราเท่าไหร่หรือเปล่า ล่อโลมาก็แบบว่าอ่ะโหนี่ไงพูดถึงยังไม่ทันไรยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมถ้าล่อโลมาก็เบาหน่อยนะอ่า มาโอ้โหดอกนี้ก็ยังเป็นโล่อาจ้าไม่เป็นไรจ้าอ่าเอาให้จุกนะท่านผู้ชมเออโอ้โหโล่จริงไรจริงวะโล่จริงไรจริงวะบอกเลยนะดอกนี้โอ้โหปังปังไม่ไหวละแม่แปดสิบเอ็ดยังยังได้เป็นกำไรมาเออคิดดูดิอ่าโอเคแปดสิบเอ็ด เออโอเคเดี๋ยวเราไป bet ที่แตกแตก bet เพิ่มแล้วเพิ่มว่ะเพิ่มเป็นที่ สิบจุดห้าโอ้โห combo นี้ยี่สิบเอ็ดฟันองุ่นฟันนางควงเคโอเคลุยอะลุย let's go อย่างเงี้ยท่านผู้ชมมาจัดไปที่ สิบสามจุดห้า บ้างนะจ๊ะโอ้โหไวมาดอกนี้ล้อมาล้อมาแล้วจ้ะแม่จ๋าองุ่นองุ่นตกสักทีจะดีใจแบบนี้ combo ที่สองรับมาอีกเก้าท่านผู้ชมเป็นกำไรของเราไปแล้วเออ combo ที่สามโอ้ยอ่ะสวยงาม free spin มาหรือบอสัวโอ้โหยังยังบอกให้เรานะท่านผู้ชมเออไม่เป็นไรก็พักไว้ที่ตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะยังไงก็บวกแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนด้วยนะ